สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ที่ฟาร์มหอยขมรัตนะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นฟาร์มของผมเองซึ่ง มีด้วยกันสี่บ่อเนาะ อันนี้เป็นบ่อที่สองนะฮะ แล้วก็บ่อตรงนู้นหนึ่งบ่อที่หนึ่งบ่อที่สอง บ่อที่สามแล้วก็บ่อที่สี่นะครับ อ่า ซุ้มของเราบ่อของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละครับ ง่ายๆสบายๆนะ ส่วนป้ายนี้คือ เริ่มจะ กรอบแล้วก็เสียหายจาก ที่ลมมาเนาะแต่ตัวหนังสือยังใช้ได้อยู่นะครับ เราก็จะมาดูน้องหอยขมเราว่า อ่าที่ผมปล่อยมาตั้งแต่มกรา ต้นปีอะเนาะ มีน้องๆออกมาเท่าไหร่วันนี้น้ำเยอะครับ นะวันนี้น้องเยอะ นี่นี่ครับนี่ครับหอยขม รัตนะของเรา หาตามนี้เลย นะครับ นี่น้องตัวเล็กๆเปลือกบางมากครับเปลือกบางมาก นะครับ นี่ครับหอยขมรัตนะ ไซส์อย่างนี้ผมขายตัวละสามสิบบาทครับนะ นี่ นะครับ นี่ปีหน้าก็มีส่งแล้วนะครับนี่ นี่ครับ อ่ามาดูกันครับ นี่มาดูกัน ชัดๆจะๆนะครับ นี่นะครับ เปลือกเขาจะบางนะครับ แล้วตัวนี้สวยมาก อืม โอ้ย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  ก็ให้น้องเขา อยู่ตามสภาพของเขานะครับ เขาชอบเกาะไม้ไผ่มากๆเลยนะครับ มาดูกันฮะ นี่ เขาชอบเกาะไม้ไผ่มากเลยนะครับ ต้อง โอเคครับ ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มีนะครับ แนะนำเป็นแม่หอยใหญ่กว่าครับเกิดแล้วชัดเจนเนาะ เกิดแล้ว สายพันธุ์ ชัวร์ของแท้ original นี่มีทุกตัว มีทุกชิ้นที่มันเกาะจับได้ โอเคตามนี้ครับ